อยู่บิ๊กเมาเทนปากช่องครับ บิ๊กเมาเทนปากช่อง ฝากกดติดตามไว้นะครับพรุ่งนี้เอามาไลฟ์สดให้เพราะว่ามี2วันนะครับ อุ้ยมีสุวรรณหงษ์ด้วย สุวรรณหงษ์โคตรสวย สุพรรณหงษ์โคตรสวย ฝากกดติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้มีอีกวันนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สด พรุ่งนี้มีต่ายอรไทยมาแล้วก็สิริพรอำไพพงศ์ ส่วนวันนี้มีจ๊ะนงผณีมาขึ้นเวทีระเบียบนี้นะครับ พรุ่งนี้ไลฟ์สดอีกรอบนะครับทุกคน กดติดตามไว้นะครับ ทำไม FC ระเบียบวาทศิลป์พวกแม่ๆเนี่ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ ออฟน่ะหวงแต่สิมาเบิงหมอลำเดออฟบ่เคยเดี๋ยวคอยมาเบิงหมอลำเดบ่แม่น FC หมอลำเด แต่พอมาดูแล้วมันสนุก แสดงที่บิ๊กเม้าท์เท่นโคราชปากช่องครับ ทุกคนอ้อมดูครั้งแรก เรือสุพรรณหงส์อลังการมาก แม่แม่ต้าวหยองน่ารักที่สุดเลย อยากเป็นต้าวหยอง อยากเป็นต้าวหยองเองอะตอนเนี้ย
ขอน้อมชีวิตกราบสาย แม่ คง
กุหลาบบรรลุเป้าแล้ว กุหลาบไปดอกเท่าไหร่เนี่ยบาทนึงเหรอ ไม่ถึงบาทหลายหลายดอก
กราบองค์ พระแม่คงคา หล่อเลี้ยงประชา อาณาพื้นแผ่น แม่ทรง ปกคุมคุ้มแดนธาราทั่วแคว้น
น้องท็อปมาแล้ว คนไหนเนาะ
ดังสาย ไหว เอื่อยไหล บันดาลลูกได้ให้มีชัย อยู่กิน ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อม
อ๋อ คนนี้ชื่อท็อปเนาะครับเนาะ
สายนาที
แล้วต้าวหยองอยู่ตรงไหนล่ะ <laughs> ออฟว่าระเบียบวาทะศิลป์นี่เกินไปนะ เกินไปมาก ทำอะไรอลังการสุดๆ
ชโลมลางโสดสงกายา ให้พ้นโรคา พยันตราสลาย
กดติดตามไว้นะครับ พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะครับ จาก Big Mountain
สูงส่ง พื้นดิน ดำรง